ท่านผู้ชมสวัสดีครับพบกับมดและน้องเอิร์ธเจ็ดแปดเก้านะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับ Mini Cooper S นะครับ ยังไม่พอ Mini Cooper S JCW JCW คืออะไรย่อมาจาก John Cooper Works คันนี้อย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เดี๋ยวเอิร์ธจะมาถามแทนท่านผู้ชมนะครับว่า ข้อมูลของรถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะเอาให้พี่มดตอบไม่ได้เลย
อ่า <laughs> ก็คืออย่างนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยจะจะนำเสนอเพียงแค่คนเดียวรีวิวเพียงแค่คนเดียวแต่วันนี้ให้น้องเอิร์ธมาช่วยถามแทนท่านผู้ชมแต่คำถามเนี่ยเราจะไม่มีการเซตเอาไว้นะฮะเดี๋ยวมดจะขายของมดก่อนแล้วก็ถ้าเขาอยากขัดจังหวะตรงไหนถามอยากรู้อะไรก็ถามมาอ่ะโอเค เบื้องต้นนะฮะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ใช้งานมาแล้วนะฮะ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลโอ้โหไม่แสนกว่าพี่เอิร์ธ
อืม
เยอะไหม
เยอะ
แต่ถ้าเทียบกับปีแล้วเนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม รถอายุ สิบสองปี
สิบกว่าปี
สิบสอง ปีเฉลี่ยแล้ว แสนเจ็ดพัน เนี่ยปีละประมาณไม่เกินหมื่นกิโล มาตรฐานบรรทัดกลางๆเลยรถทั่วไปเนี่ยเราจะใช้รถอยู่หนึ่งปีเท่ากับ สองหมื่น กิโล
อืม
ถ้าอันนี้เฉลี่ยตามปีแล้วอะวิ่งไม่ถึงหมื่นโลต่อปีอะถือว่าน้อย
อืม
ถูกไหมฮะอ่ะ คันนี้เป็นตัว JCW เป็นตัวพิเศษพิเศษยังไงหนึ่งเลยนะฮะ เป็นชุดแต่ง John Cooper Works โรงงานนะฮะเบรกก็มากับเบรก John Cooper Works นั่นเองฮะหรือ JCW John Cooper มันจะเรียกว่า JCW แล้วกันนะครับอ่า รถคันนี้โดยรวมถ้าถามพี่ว่า พี่มดเคยทำสีบ้างไหม
ใช่เงามากกำลังจะถามเลยว่า สีเดิมไหม
ถ้าบอกว่าไม่เคยทำสีเลยรถสิบสองปีนั่นคือโกหกแล้วครับแต่ถามว่ามีไหมในโลก หรือประเทศไทยมีไหมมีคนที่ดูแลรถได้ดีแต่พี่จะหารถแบบนั้นอะได้น้อยมากจะมีบางคันเท่านั้นนะฮะอ่ะคันนี้มีทำสีเก็บสีมาบ้างแล้วนะครับแต่ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ พี่ย้อนกลับไปที่รถเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่ากิโล
ครับ
รถเลขไมล์ขนาดนี้แต่รู้ไหมก่อนเอามาขายพี่อ่ะ มีการ service ไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าบาทเดี๋ยวพี่เอาให้ดูว่าทำอะไรบ้างคันนี้ได้ option พิเศษด้วยนะท่านผู้ชมคือเป็นตัว keyless ก็คือกุญแจอยู่ในกระเป๋าเงี้ย เราเปิดประตูได้แล้วก็เราสามารถกด push start ได้โดยที่ไม่ต้องกุญแจเสียบเข้าไปในนั้นอ่าถูกต้อง
ไม่ต้องเอาเสียบใช่ไหม
ประมาณนั้นอยู่ในกระเป๋าได้เลย รถคันนี้นะครับ ก่อนที่จะนำมาขายได้ service ไปแล้วแสนสามหมื่นบาทมดจะเนี่ยรายการ service มดมีอย่างเงี้ยมีให้ดูครบเยอะมาก
อยากรู้ว่าที่บอกว่า service เนี่ย แสนสามเนี่ย service มานานยังพี่
ล่าสุดวันที่ยี่สิบสี่เดือนหนึ่งปีสองพันหกสิบหก
อืม
นั่นคือสามเดือนที่แล้ว
สามเดือนที่แล้ว
นี่เดือนสี่นะ
ครับ
อืมเดือนสี่วันนี้เราถ่ายรายการวันที่หนึ่งเดือนห้า
ก็ทำมาไม่นาน ครับ
นะครับก็ย้อนกลับไปสี่ สามเดือนที่แล้ว คร่าวๆนะฮะน้ำมันเครื่องของเหลวทำใหม่หมดไส้กรองทำใหม่หมดล้างระบบแอร์ระบบเกียร์ Engine เฟืองคลัตช์นะฮะ oil ต่างๆแล้วก็มีเปลี่ยนโช้คมาใหม่สี่ต้นด้วยอ่า
แต่นี้ผมลองขับไปเมื่อกี้แน่นอยู่ครับเพราะว่ามี
อะไรแน่น
ช่วงล่าง
ช่วงล่างแน่น <laughs> นะครับโอเค โช้คสี่ต้นทำมาใหม่หมดแล้วช่วงล่างเซ็ตใหม่หมดแล้วนะครับและที่สำคัญเคลือบแก้วร้านเดิมครับท่านผู้ชม
เขารหัสคือ
อาร์ห้าหก
R R ห้าหก
อาร์ ห้าหก JCW นะครับ ปั๊ม power แท่นเครื่องแท่นเกียร์
โอ้
น้ำมันไดโฮลิก
service มาชุดใหญ่
rack พวงมาลัยตั้งศูนย์เติมน้ำมันรถ น้ำมันรถเติมมาห้าร้อยช่างเอาไปเติมตอนที่เอาไป service แล้วก็ลองรถเออ
อ๋อชุดใหญ่
rack พวงมาลัยเปลี่ยนมา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
เอาไปได้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่รู้ rack พวงมาลัยที่อื่นไปเปลี่ยนเท่าไหร่ช่างนกเปลี่ยน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย สำหรับ อาร์ ห้าหก นะครับก็ใครไม่มีศูนย์ซ่อมมินิและดูคลิปนี้อยู่ก็ติดต่อพี่นกเลยลาดพร้าวแปดสิบพิมพ์ใน
อืม
Google ก็ได้อู่ซ่อม บี เอ็ม ลาดพร้าวแปดสิบช่างนกครับหรือโทรมาหามดก็ได้ครับเดี๋ยวมดให้เบอร์ไปลงให้ในประวัติซื้อขายเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ
อืม
แต่ทำเนี่ยทำด้วยการเก็บริ้วรอยเล็กๆน้อยๆและที่เห็นฉ่ำๆอย่างเนี้ยมันคือผิว layer การเคลือบแก้วนะฮะเคลือบร้านที่ต่อมาร้านที่อยู่
เคลือบ
ซี ดี ซี อะครับพี่เอิร์ธ
อืมร้านใหญ่อยู่
เออร้านใหญ่ใช่ร้านประจำเลยแหละนะครับอ่ะท่านผู้ชมครับมาดู option ภายในกัน คันนี้เป็นเบาะหนังสีแดงนะครับแดงออกไม่ใช่แดงเลือดนกนะครับเป็นแดงอิฐ
นี่
หลัง
เบาะเดิมไหมพี่เบาะสีเดิมเป็นอย่างนี้
เบาะเดิมเลยออกจากศูนย์มินิแบบนี้เลย
ก็เป็นสีนี้มาเลย
เป็นสีนี้เลย แต่ว่ามันเป็นเฉพาะตัว JCW
อืม
ถ้าไม่ใช่ JCW อ่ะมันก็จะเป็นเบาะ เบาะหนังสีดำเบาะผ้าสีดำผสมกันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ option คันนี้ ในเมื่อ พี่เอิร์ธดูนะ เบาะสีแดงแดงอิฐแผงประตูที่พี่เอิร์ธยืนอยู่ขวามือเห็นไหมครับอ่ามันก็จะเป็นสีแดงอิฐเหมือนกัน
ใช่
อ่ามันจะมันจะคุมโทนเป็นเป็นโทนเดียวกันดูเบาะหลังนะ เบาะหลังก็กริปเช่นเดียวกันนี่เป็นไง อ่า เบาะคู่หลังก็พับเก็บได้นะครับอ่า อันนี้เป็นการเก็บของและสัมภาระด้านในนะครับได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้มากนะฮะ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะขับเล่นในเมืองขับไปห้างสรรพสินค้าขับไปโน่นไปนี่ไปนั่น ขับ เป็นรถขับเล่นนะฮะอ่านี่เดี๋ยวให้พี่เอิร์ธเขาเปิดนี่เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดได้ไหมกดค้างเลยพี่เอิร์ธ อ่านี่นะครับ เปิดรับลมได้จริงและตัวนี้เป็นตัวดักแมลงอ่าเป็นอย่างนี้ เป็นไง
อืม
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ออกห้างเมื่อก่อนสามล้านกว่านะครับ
ออปชั่น ออปชั่นของเล่นเพียบ
ใช่คือถ้าเป็นตัว อาร์ ห้าหก ตัวนี้ท็อปสุดละไม่มีท็อปกว่านี้เป็นเบาะหนังที่ยังไม่เคยมีการพ่นสีหรือมีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบาะหนังมีพ่นสีกันด้วยเหรอพี่
จะมี ก็จริงๆก็มีเขาเรียกว่าเก็บงานเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าของพี่เองอ่ะพี่จะดู
มี อืม
ดู detail ดูต่างๆที่จะรักความเป็น
เดิม
ของเดิมแล้วก็อธิบายบอกเขาว่าควรเก็บของเดิมเอาไว้ ถึงแม้ว่าคุณไปพ่นสีทับพวกนี้
อืม
โอเคแดงมันใหม่จริงแต่อายุของมันอะเวลาเราขึ้นลงขึ้นลงเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยมันก็มันก็หลุด
อือฮึ แล้วถ้า ถ้าไปพ่นมันจะไม่ได้อย่างนี้นะพี่นะสมมติถ้าเกิดมันยับแล้ว
ถูกต้อง ไม่ได้เลยครับ เราเก็บ layer ความความเป็นเดิมเนี่ยไว้ดีกว่าอนุรักษ์มันไว้ดีกว่านะครับ
เดิม อืม
ก็ตอนนี้รุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่ JCW อ่ะปีสิบเอ็ดเนี่ยขายกัน แปดแสนเก้าหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น
อืม
คนอื่นขายช่างเถอะเรา happy ที่เราจะขายเจ็ดเก้าเก้า เอออย่าไปอย่าไปตรงนั้นเลยดีกว่าอ่ะเนี่ยครับท่านผู้ชมมาเบาะหนังกลับมาที่เบาะหนังนะฮะก็มีรอยยับรอยย่นนิดหน่อยเพราะฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ขึ้นลงบ่อยที่สุดของตัวรถนะครับฝั่งโน้นคนนั่งก็จะน้อยกว่าเบาะมันก็เลยสวยกว่าแต่ฝั่งเนี้ยมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าซื้อแล้วเก็บงานให้ไหม ผมว่าเอาแบบเดิมๆดีกว่านะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน เปิดห้องเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหน่อยดีกว่าพี่เอิร์ธไฟหน้าสองดวงเป็นไฟเดิมที่ติดรถมา
เออ
ความใสความคลีนยังเหมือนเดิมนะครับทะเบียนก็ได้ทะเบียนนี้เลยครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์นะครับ
ทะเบียนนี้ไปเลยนะพี่
ให้ทะเบียนนี้เลย แต่ปัญหาคือเออโอเค
เออ แปลกมากว่ามินินี่ เปิดเปิดซ้ายทุกคันเลยป่ะพี่
นี่ เปิดซ้าย
อืม
อันนี้ใส่ค้ำโชคมานะฮะเรียบร้อย เออเมื่อกี้ตรงจอนั้นเขาติดกล้องมองหลังมาด้วยนะแล้วก็วัดรอบ
ใช่ เออข้างในเออเห็นมีเขาแต่งมาเพิ่ม
เออ เออเออโชว์ โชว์อีกรอบสิเออไปไปดูหน่อยอ่ะมดขออนุญาตปิดนะครับตัวรถเนี่ยไม่เคยผ่านการชนหนักหรือจมน้ำนะครับ
ตัววัดรอบ
ใช
กั่บวัดอุณหภูมิน้ำที่ติดมาเพิ่ม นี่ครับ ส่วนอันนี้เห็นเขาติดมานี่ตอนแรกก็สงสัยว่ามันคืออะไร นี่เลยพอเข้าเกียร์ถอย
เข้าเกียร์ถอย อ่า
ปุ๊บเป็น
เป็นกล้องถอย
กล้องถอย
อ่าเพราะว่าเขาไม่อยากจะเปลี่ยนจอตัวตัวกลาง
ตัวกลาง
เออเขาอยากใช้จอเดิมอยู่
แล้วเซ็นเซอร์ก็ยังใช้ได้ปกติ
ใช้ได้ปกติถูกต้องครับ
อืมแล้วก็มีแถมจอ
ใช่ใช่ถูกต้องท่านผู้ชมครับรถคันนี้นะฮะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสี่ปีผ่อนเดือนละ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ห้าปีผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทผ่อนได้สูงสุดห้าปีนะครับสำหรับเจ้า Mini JCW คันนี้ มีคำถามอะไรแทนถามแทนท่านผู้ชมไหมครับ
ถาม ถาม
ถามว่า
รถปีขนาดนี้ไม่ขนาดนี้ถ้าซื้อกับเราด้วยสภาพเนี้ยพี่มดมี ประกันอะไรให้นิดหน่อยไหม มีแถม
เอ่อหนึ่งเลยเนี่ยพี่จะรับประกันเรื่อง ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้อยู่แล้วนะฮะว่ามันไม่เคยมีอุบัติเหตุตรงนี้
อือฮึ ครับ
นะฮะส่วนเรื่องการใช้งานหลังจากที่ถอยรถจากเราไปแล้วเนี่ย
อือฮึ
พี่รับประกันให้หนึ่งเดือน สองพันโล
อืม อืม
เกี่ยวกับ ระบบไฟของตัวรถทั้งคันและ เอ่อเครื่องยนต์กับเกียร์
อืม
สามอย่าง
อ๋อมีเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ด้วยหนึ่งเดือนใช้ไปเลย
เครื่องยนต์กับเกียร์ หนึ่งเดือน test ไปเลยใช้ไปเลย ถ้าพังพี่รับผิดชอบ
อืม
พี่ดูแลให้นะครับแล้วก็ระบบไฟทั้งคันเป็นสิ่งที่เป็นการกังวลของคนที่ซื้อรถมือสองอยู่แล้วสำหรับรถที่ปีลึกๆ
ครับ อืม
แต่ถ้าที่พี่ขายพวก Toyota เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สี่ ที่รุ่นใหม่ๆเงี้ย
อืม
มันยังมี warranty ศูนย์เหลืออยู่
อ่าอันนั้นมี
เราก็ให้ศูนย์เขาดูแลไป
ศูนย์เลยนะ
เออพี่ไม่ต้อง warranty
อ๋อแต่อันนี้ก็คุ้มว่าอีกหนึ่งเดือนคุณใช้ไปเลยนะ
นั่นแหละครับ ขายเหอะมันมันไม่ได้พังง่ายๆท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> แต่มัน อืม เพราะคนกลัวแบบจุกจิกนู่นนี่นั่นมันจะพังง่ายนะ
พี่อ่ะ พี่อ่ะไม่เอารถที่แบบมันพังง่ายๆ หรือแบบเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะก็ไม่เอามาขาย
เราไม่มา
เอามาขาย
อืม
เขาก็ต้องกลับมาหาเรา แล้วก็ต้องมีปัญหาคุยกันทะเลาะกัน
ใช่
มันปวดหัวไม่เอา
อืม
เออท่านผู้ชมครับ
โอเค
มดฝากเจ้ามินิ JCW Cooper S คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยววันนี้มดกับน้องเอิร์ธลาไปก่อน อยากสนใจมาชมรถคันนี้ทดลองขับคันนี้ พิมพ์มาใน Google Map นะครับ ตัว A ตัว M เจ็ดแปดเก้า นะฮะ เดี๋ยว Google Map จะพาท่านผู้ชมมาทายว่า
ฝาก YouTube ช่อง เอ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า ไว้ด้วยนะครับกับเพจเอ
อ่าโอเคอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
เอ็ม เจ็ดแปดเก้านะครับ
ติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้มดกับน้องเอิร์ธลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ